ในคลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาอัปเดตไทม์ไลน์แจกเงินดิจิตอล10,000 บาท เข้าบัญชีพร้อมเพย์กลุ่มเปราะบางวันที่ 25-30 กันยายน 2567 นี้ค่ะ อัปเดตนะคะวันที่ 13 กันยายน 2567 นะคะปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้ระบุการแจกเงินดิจิตอล10,000 บาทนะคะ โครงการดิจิตอลวอลเล็ตสำหรับกลุ่มเปราะบางนั้นนะคะ จะโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ แล้วก็กลุ่มเปราะบางจำนวน 14.5 ล้านคนนะคะ โดยจะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีสู่ระบบพร้อมเพย์ที่เชื่อมกับบัตรประชาชน ตั้งแต่วันที่ 25-30 กันยายนนี้นะคะสำหรับไทม์ไลน์แจกเงินดิจิตอล10,000 บาทนะคะ ในวันที่ 25 กันยายนนะคะ กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการ 2.6 ล้านคนค่ะ และผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0ส่วนที่เหลือก็จะโอนให้กับผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามเลขลงทะเบียนบัตรประชาชนได้แก่ วันที่ 26 นะคะ ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1 เลข 2 และเลข 3 ในวันที่ 27 กันยายนนะคะ ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 ค่ะ และในวันที่ 30 กันยายนนะคะ ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 ค่ะปัจจุบันนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 13.5 ล้านคนนะคะ โดยมีคนผูกบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนเสร็จแล้วกว่า 11 ล้านคนค่ะ และยังไม่ได้มีบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนกว่า 2 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะ จึงขอให้ทุกคนนะคะเร่งไปทำพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อให้ได้สามารถรับเงินได้ตามกำหนดหากทำไม่ทันจะต้องรอรับเงินในรอบถัดไปนี่เองค่ะ แต่ช้าสุดจะต้องไม่เกินสิ้นปีนี้นะคะ ไม่เช่นนั้นเงินจะถูกโอนกลับเข้าคืนรัฐบาลค่ะ ในส่วนของช่องทางในการผูกพร้อมเพย์นี้นะคะ สามารถทำได้โดย 3 ช่องทางค่ะ คือ 1 สามารถไปติดต่อกับสาขาธนาคารที่มีบัญชีค่ะ 2 สมัครผ่านตู้ ATM แล้วก็ 3 ผ่านโมบายแบงกิ้งค่ะ ส่วนการโอนเงินให้กับผู้พิการกรมบัญชีกลางเนี่ยมีบัญชีอยู่แล้ว ซึ่งจะมีการโอนเข้าบัญชีตามกำหนดวันที่ 25 กันยายนนี้นะคะในส่วนคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ